สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอ๋อน้องเจหาตั้งนานน้องเจหาอะไรล่ะคะน้องเจพามาเขาดาวน์เนาะค่ะคุณผู้ชมเห็นผมน้องเจไหมคะทั้งเสียทั้งทำสีมาน้องเจต้องการกู้สภาพผมคืนมาค่ะทีนี้เราต้องมาหาร้านสยามเทรดดิ้งซึ่งเขาบอกว่าร้านนี้เจ้าของแซ่บและใจดีมากๆเดี๋ยวน้องเจจะพาไปนะคะว่าร้านอยู่ที่ไหนเขาบอกว่าอยู่ตรงข้ามร้านข้าวมันไก่ เออตายละบังเอิญในขณะนี้เรารีบเข้าไปกันดีกว่านะคะตามน้องเจมาค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้น้องเจอยู่ในร้านสยามเทรดดิ้งแล้วนะคะของเยอะมากที่ร้านนี้ ไม่รู้จะเลือกยังไงนะแบบละลานตาไปหมดเลยค่ะเดี๋ยวเราพี่เจ้าของร้านมาก่อนเนาะ
อ้าว
อ้าวสวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีครับ
ขอแนะนำตัวเองนะคะชื่อเซโกะค่ะ
ผมชื่อหนุ่มนะครับ
เปิดมากี่ปีแล้วคะ
เปิดมา30 ปีแล้วนะครับ
30 ปีแล้วอยู่ตรงนี้มาตลอดเลย
ใช่ ตอนแรกอยู่ในซอยหลบหนังหนึ่งหยอดแต่ตอนนี้ก็คือเพิ่งย้ายมาอยู่ตรงนี้ได้ประมาณสักเกือบ7
ค่ะ อ๋
ปี
ออยู่ใกล้ๆกันตรงนี้นะคะรบกวนเฮียหนุ่มช่วยบอกพิกัดแบบที่แน่นอนนิดนึงว่าอยู่ตรงจุดไหนคะ
ใช่ ตรงสี่แยกสะพานควาย
ค่ะ
ตรงซอยสุทธิสารวินิจฉัยเข้ามาในระยะประมาณสัก150 เมตร
150เมตร
อยู่ฝั่งขวามือ
เดินสวยๆเข้ามาเลยจุดสังเกตมีอะไรบ้างไหมคะ
ใช่ เยื้องๆร้านจะมีข้าวมันไก่สีเหลืองโภชนา
โอ้ร้านสีเหลืองเป็นสีเหลืองเลย
ใช่ ร้านเขาอร่อยนะ
อร่อยใช่ไหมคะแต่ร้านเฮียแซ่บกว่าเยอะค่ะ
ของเยอะ
ของเยอะด้วยเจ้าของร้านก็แซ่บด้วยนะคะอยากจะติดต่อที่ร้านเนี่ยไม่มีเฟซบุ๊กไหมคะ
เฟซบุ๊กชื่อพงศักดิ์สราวุธวินัยภาษาไทยนะครับ
อ๋อพงศักดิ์สลาวุธวินัยแบบนี้เลยก็จะขึ้นเลยว่าร้านเฮียนี่แบบนี้เลย
สราวุธวินัย ใช่ เข้ามาดูได้เลย
ได้ค่ะ น้องเซอยากทำสีผม น้องเซอยากบำรุงผมอะค่ะ มีคำแนะนำอะไรบ้างไหมคะ
ได้เลยเดี๋ยวเฮียจัดให้สีชิเชโด08 390นี่เลยแชมพูกับทรีทเมนต์ชิเชโดคู่นี้เลย 2,000 รวมทั้งสิ้น 2,390
คือน้องเซมีเรื่องจะสารภาพอะค่ะน้องเซมีแค่ทั้งเนื้อทั้งตัวมีแค่นี้อะค่ะ 1 2 3 4และ 5ค่ะไม่รู้ว่าเฮียพอจะมีอันที่ราคาถูกกว่าให้น้องเซบ้างไหมคะ
Okay. Yeah.
อ่ะเดี๋ยวเฮียจัดให้ละกันนี่สีดิโซ่100นี่ แชมพูกับทรีทเมนต์คู่นี้350ทั้งหมดนี่450เหลือตั้ง50 บาทให้น้องเซกลับบ้านแต่ไม่เป็นไรเฮียแถมนี่ให้อีกคู่หนึ่ง
แล้วถ้าเกิดว่ามีแฟนคลับจากรายการของน้องเซมาแบบว่า ดูแล้วแบบว่าอยากจะมาซื้อของที่ร้านเนี้ยค่ะไม่ทราบเฮียพอจะมีส่วนลดที่บ้างไหมคะ
เดือนนี้เฮียมีโปร เฟรชชิลสะพานควายขายอยู่150ร้านเฮียขาย95แต่ถ้าเป็นแฟนคลับน้องเซเฮียให้75 บาทเจลแอลกอฮอล์199ถ้ามาจากแฟนคลับน้องเซ เฮียให้ไปอีกขวดหนึ่งในราคา199
ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะน้องเซขอแจกของหน่อยนะคะนั่นก็คือว่าคุณผู้ชมพอจะจำได้ไหมคะว่าตอนที่เฮียหนุ่มนำเสนอชุดเซตให้450กับน้องเซไปมีอะไรบ้างท่านผู้ชมที่ทายถูก ก็จะได้รับของขวัญเหล่านี้ไปเลยแชมพูครีมนวดนะคะผู้ที่โชคดีทั้ง5ท่าน ก็จะได้ของขวัญเหล่านี้ไปนะคะทายกันเข้ามาพร้อมกับคอมเมนต์ชมก็ได้ติเบาๆน้องเซกลัวค่ะจิตใจอ่อนไหวนะคะแล้วพบกันนะคะ น้องเซได้ของที่ต้องการแล้วนะคะภายในงบของน้องเซด้วยละค่ะ คราวนี้กลับไปเนี่ยจะสระจะนวดผม จะทำสีสะใจไปเลยค่ะ น้องเซขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ